สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะครับ วันนี้จะเป็นการแนะนำตำรา ที่จะใช้ในการเรียนการสอน ในปีการศึกษานี้นะครับ เนื่องจากว่าผมได้เขียนตำราชื่อ ทักษะการวางแผนการวิเคราะห์และการบริหารโครงการแบบตั้งเป้าวัดผลได้นะครับ ของนักรัฐประศาสนศาสตร์ยุคหลังทันสมัยนะครับ ซึ่งจะใช้ ประกอบการเรียนการสอนในรายวิชาการวางแผนการวิเคราะห์และการบริหารโครงการนะครับ ในปีการศึกษานี้ เพราะนั้นคลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำหนังสือ ตำรานะครับ แล้วก็ชี้แจงกระบวนการเรียนการสอนในปีการศึกษานี้นะครับ เนื่องจากว่าผมจะใช้วิธีการเรียนการสอนแบบผสมผสานนะครับ ทั้งในห้องแล้วก็ใช้วิธีการเรียนออนไลน์นะครับ มีใบงานให้ทำนะครับ มี งานที่จะให้ลงพื้นที่เพื่อที่จะศึกษาข้อมูลนะครับ เก็บข้อมูลมาเขียนโครงการ นะครับ เพราะฉะนั้น ในคลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำเรื่องราวต่างๆ ดังที่กล่าวไว้เบื้องต้นนะครับ รายวิชานี้ ถ้า คำอธิบายรายวิชานะครับ หลักๆที่นักศึกษาจะได้เรียนก็คือเรียนเรื่องหลักการพื้นฐานนะครับ กระบวนการวางแผน ความสัมพันธ์ระหว่างนโยบาย แผนงานนะครับ ซึ่งผมก็จะเพิ่มเรื่องของ แผนยุทธศาสตร์ เรื่องกลยุทธ์นะครับ เรื่องของโครงการนะครับ เราจะได้เรียนเรื่อง โครงการนะครับ ความสัมพันธ์ของโครงการนะครับ ความสำคัญ ของโครงการนะครับ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องการวิเคราะห์โครงการ โดยการเรียนครั้งนี้จะเน้นให้นักศึกษาเขียนโครงการเป็นนะครับ เข้าใจในการเขียนโครงการ ครับ ผมก็จะมีกรณีตัวอย่างนะครับ โครงการที่ผมได้ เขียนแล้วก็ไปขอทุนแล้วก็ดำเนินการ นะครับ ให้เห็นทั้ง เชิงปริมาณและเชิงคุณภาพนะครับ โดยเฉพาะ ในการเรียนครั้งนี้นักศึกษาจะได้แนวคิดเกี่ยวกับการบริหารโครงการ นะครับ ก็ตามคำอธิบายรายวิชานะครับ ตำรา ที่เกี่ยวข้อง ในครั้งนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันมีคำว่าหลังทันสมัยด้วย นะครับ เนื่องจากว่าผู้เขียนเองหรือผมเองใช้ตำรานี้ประกอบในการเรียนการสอนวิชานี้ เนื่องจากว่ามีความเห็นว่านักรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยจำเป็นต้องเพิ่ม แนวคิดเกี่ยวกับ หลังทันสมัยหรือ post modern เข้าไปนะครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันเราอยู่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เราเข้ามาสู่ศตวรรษนี้แล้ว มันเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการสื่อสารข้อมูลข่าวสารนะครับ ที่มันเชื่อมต่อกันอย่างมโหฬาร แล้วก็ไปอย่างรวดเร็ว หลายๆ ครั้งข้อมูลข่าวสารเหล่านั้นต้องถูกวิเคราะห์ อย่างละเอียดลึกซึ้งนะครับ ถ้าเราวิเคราะห์ไม่ลึกซึ้งเนี่ย มันก็จะกลายเป็น fake news ขณะเดียวกันมันก็มีการเปลี่ยนแปลง ฉับพลันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา นะครับหรือเราเรียกกันว่า disruption นักรัฐประศาสนศาสตร์จำเป็นต้องเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ ผมก็บวก เนื้อหาเนี้ยลงไปในการเรียนการสอนในครั้งนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นแนวคิดสำคัญ นะครับที่นักรัฐประศาสนศาสตร์สามารถหยิบ มาใช้ได้ก็คือแนวคิด postmodern นะครับที่มองสังคมปัจจุบันในเชิงวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ตั้งคำถาม นะครับหลังจากแนวคิดทันสมัยเกิดขึ้น เมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับมีการพัฒนาอุตสาหกรรมพัฒนาเทคโนโลยีเกิดการพัฒนาประเทศในหลายๆด้าน นะครับซึ่ง ในกลุ่มของนักคิดหลังทันสมัยเนี่ยก็ตั้งข้อสงสัยนะครับว่าความทันสมัยนั้นมันเข้ามาครอบงำความคิดครอบงำจิตวิญญาณ นะครับใช้อำนาจของกลุ่มผู้มีอำนาจมาบังคับนะครับให้ผู้ด้อย ด้อยกว่าต้องทำตามด้วย ความจำนนนะครับซึ่งหลังทันสมัยเนี่ยก็เสนอเพื่อที่จะทำความเข้าใจด้วยวิพากษ์วิจารณ์ด้วยนะครับการเรียนการสอนครั้งนี้นักศึกษาก็จะได้เรียน เรื่องแนวคิด หลังทันสมัยด้วยนะครับ ก็อย่างที่นำเสนอไปเมื่อครู่นะครับคือแนวในรายวิชานี้นะครับจะได้เรียนเรื่องความ เปลี่ยนแปลง นะครับเพราะการเปลี่ยนแปลงรวดเร็วฉับพลันทำให้ลักษณะสังคมไทยโดยเฉพาะสังคมไทยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยไม่สามารถคาดการณ์อะไรได้อย่างแม่นยำ สิ่งที่คิดว่าใช่มันอาจจะว่าไม่ใช่ก็ได้นะครับมันมีสภาวะสำคัญนะครับคือความเป็นจริงกับสิ่งที่ปรากฏนั้นอาจจะไม่ใช่สิ่งเดียวกัน นะครับบางเรื่องราวหรือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นข้ออ้าง นะครับของความทันสมัยหรือข้ออ้าง วาทกรรมของกลุ่มที่มีอำนาจนะครับในการที่จะ ครอบงำความเชื่อความคิดพฤติกรรมแต่พวกเรานักศึกษารปศนะครับเรียนในรายวิชานี้เทอมนี้จะได้เรียนเรื่องนี้นะครับบวกแนวคิด กับ แนวคิดรปสหรือบริหารจัดการภาครัฐเราเข้าไปด้วยครับก็จะเรียนเรื่อง postmodern ด้วยนะครับงั้น ในเอกสารตำรานี้จะมีอยู่เก้าบทนะครับนักศึกษาจะได้เรียนบทที่หนึ่งเนี่ยจะพูดถึงเรื่องพัฒนาการของสาขารัฐประศาสนศาสตร์นะครับกับการใช้แนวคิดหลังทันสมัยที่ผมได้ บรรยายไปเมื่อสักครู่นะครับคือในบทที่หนึ่งเนี่ยจะได้เรียนทบทวนนะครับพวกเราก็อยู่ปีสามกันแล้วนะครับครั้งนี้เราจะเรียนกับปีสามนะครับก็คือได้เรียนรู้ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับรปสมาบ้างแล้วนะครับ มาแล้วล่ะนะครับแล้วก็มาทบทวนกันอีกครั้งนะครับเรื่องของพัฒนาการของสาขารัฐประศาสนศาสตร์อาจารย์ก็จะเพิ่มแนวคิดเข้าไปนะครับ postmodern เข้าไป นะครับให้พวกเราได้ มีเครื่องมือในการทำความเข้าใจสังคมในปัจจุบันมากขึ้นในบทที่หนึ่งนะครับ ส่วนบทที่สองนะครับเนื่องจากว่า อาจารย์อยากให้เห็น การเปลี่ยนแปลงของสังคมไทย บทที่สองอาจารย์ก็นำเนื้อหาเกี่ยวกับ การเปลี่ยนแปลงของสังคมชนบทไทยหรือสังคมชาวนาไทยเนี่ย มาให้นักศึกษาได้เรียนในปีการศึกษานี้นะครับ นะครับโดยเฉพาะจะฉายภาพให้เห็นตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่เป็นต้นมาให้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมการเมืองให้นักศึกษารปศ ได้เข้าใจว่า สังคมไทยหรือประเทศไทยเราปัจจุบันเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับและมันก็แสดงออก ให้เห็นลักษณะสำคัญของสังคมชนบทหรือสังคมชาวนาซึ่งถ้าเราจะเป็นนักวางแผนนักกำหนดนโยบายเราต้องเห็นภาพ ของสังคมให้ชัดเจนครอบคลุมแบบองค์รวมบทที่สองก็จะได้เห็นเนื้อหานะครับที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมชาวนาไทยนะครับ พอมาบทที่สามนะครับนักศึกษาก็จะได้เรียนเรื่องกระบวนการกำหนดนโยบายนะครับและการนำนโยบายไปปฏิบัติในยุคหลังทันสมัยนะครับเนื่องจากว่าตำราเล่มนี้ใช้สอนในรายวิชาการวางแผนเนี่ยอาจารย์ก็จะ เพิ่มเติมเรื่องของแนวคิด Postmodern หรือหลังทันสมัยเข้าไปเพราะฉะนั้นกระบวนการวางแผนการกำหนดนโยบายการนำนโยบายไปปฏิบัติในบทที่สามก็จะเชื่อมต่อกับลักษณะสำคัญ ของสังคมไทย ลักษณะหลังทันสมัยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามบทนี้ก็จะเป็น เนื้อหาเกี่ยวกับองค์ความรู้เบื้องต้นนะครับสำหรับนักวางแผน นะครับให้เห็นความสัมพันธ์ นะครับของนโยบายยุทธศาสตร์กลยุทธ์แผนปฏิบัติการ นะครับแล้วก็โครงการ นักศึกษาบทที่สามนักศึกษาจะได้เรียนรู้เรื่องนี้อย่างเต็มที่แล้วก็จะได้เห็นภาพความเชื่อมโยง นะครับกำหนดนโยบายเสร็จมากำหนดแผนยุทธศาสตร์มากำหนดแผนกลยุทธ์แล้วก็มาทำแผนปฏิบัติการแล้วก็มาทำโครงการซึ่งเป็นหน่วยย่อย นะครับในบทที่สามนักศึกษาก็จะได้เรียนรู้เรื่องนี้นะครับส่วนบทที่สี่ก็เข้ามาสู่เรื่อง การวางแผนนะครับ นัยยะสำคัญของบทนี้เนี่ยจะทำให้นักศึกษาได้เข้าใจว่าแผนมันมีความสำคัญยังไงแผนมันไปอยู่ทุกที่แผนมันมีจุดเริ่มต้นมีขั้นตอนแล้วก็มีเป้าหมายนะครับแผนมีกี่ชนิดความหมายของแผนคืออะไร นะครับมันสำคัญอย่างไรมีกี่ลักษณะนะครับบทนี้ก็จะได้เรียนรู้ ลักษณะของความหมายและความสำคัญของแผนนะครับแล้วก็อาจารย์ก็จะวิเคราะห์ให้เห็นข้อจำกัดของการวางแผนในปัจจุบัน นะครับว่าบางทีมันวางแผนแบบซับซ้อนมากเกินไปนะครับมันเป็นการวางแผนที่ไม่ได้คำนึงถึงสภาพการปัจจุบันมันก็เลยกลายเป็นแผนที่ไปวางไว้แต่มันไม่สามารถปฏิบัติได้อย่างนี้นะครับเราก็จะทำความเข้าใจกันในบทที่สี่ จากนั้นบทที่ห้านะครับตอนนี้ เทรนด์ สำคัญของการวางแผนนะครับของนักบริหารหลายๆ องค์กรนะครับโดยเฉพาะทั้งเอกชนและภาครัฐเนี่ยให้ความสำคัญกับการวางแผนโดยใช้เทคนิค โอ เค อาร์ นะครับ Objective Key Result ครับการกำหนดวัตถุประสงค์ เป้าสำคัญเลยนะครับแล้วก็ สิ่งที่ผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้น ผลลัพธ์สำคัญที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ตั้งเป้าไว้ว่าจะทำให้ จะทำสิ่งสิ่งนี้ นะเพื่อจะให้เกิดผลลัพธ์สำคัญ สองผลลัพธ์นี้อย่างนี้นะครับคือทำเลย นะครับตัวนี้นักศึกษาก็จะได้เรียนแนวคิดนี้นะครับการวางแผนในยุคหลังทันสมัยนะเนื้อหาก็จะเสนอให้นักศึกษาได้เห็นพัฒนาการของ โอ เค อาร์ นะครับ จะได้เรียนรู้ว่ามันเกิดจากไหนโดยเฉพาะ ตามตาม องค์ความรู้ของ โอ เค อาร์ เกิดขึ้นจาก Intel จาก Google บริษัทใหญ่ๆนะครับแล้วก็เอามาวางแผนพัฒนาบุคลากรมากำหนดตลาดมากำหนดเป้าในการผลิตชิ้นส่วนเยอะแยะมากมายนะครับหน่วยงานภาครัฐหลายๆหน่วยงานก็ได้นำแนวคิด โอ เค อาร์ นี่มาใช้นักศึกษาก็จะได้เรียนในบทที่ห้านะครับ พอมาถึงบทที่หกก็จะเป็นเนื้อหาสำคัญ นะครับเกี่ยวข้องกับ การเขียนโครงการ นะครับ การเขียนโครงการองค์ประกอบของโครงการ บทนี้จะนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับความหมายและความสำคัญของโครงการนะครับ จากนั้นก็จะมาถึงบทที่เจ็ดก็จะเป็นเทคนิค ในการศึกษาชุมชน คือก่อนจะเขียนโครงการเนี่ยนะครับ นักศึกษาที่เรียนในในเทอมนี้นะครับ จะได้ฝึก ในการลงไปเก็บข้อมูลก่อน นะครับอาจารย์ก็จะบูรณาการเข้ากับโครงการของคณะของมหาลัยนะครับนักศึกษาก็จะได้ฝึกเลยนะครับคือนัยยะสำคัญของการเขียนโครงการมันต้องไปเก็บข้อมูลให้มันชัดเจนก่อนแล้วก็มีการวิเคราะห์ข้อมูลให้มันชัดเจนก่อนถึงจะกำหนดมาเป็นโครงการที่จะดำเนินการ มันสัมพันธ์กัน นะครับเพราะฉะนั้นบทที่เจ็ดก็จะได้ศึกษาเรื่องเทคนิค นะครับในการเขียนโครงการเทคนิคทั้งดั้งเดิม เอ ไอ ซี นะครับเทคนิคการวางแผนแบบมีส่วนร่วม นะครับหรือเทคนิคการใช้ จี ไอ เอส นะครับจะได้จะได้ นักศึกษาจะได้เรียนรู้ในบทที่เจ็ดการใช้แผนที่ มองจาก Google Map ลงไป นะครับแล้วกำหนด พื้นที่แล้วศึกษาใน แผนที่ Google Map ก่อนค่อยมาวางแผนนะครับจะได้เรียนรู้ในบทที่ที่เจ็ดนะครับ ส่วนบทที่แปดก็เป็นบทไฮไลท์สำคัญเช่นเดียวกันนะครับนักศึกษาจะได้เรียนเรื่องหลักการ แนวทางการบริหารโครงการ นะครับการจะบริหารคนถ้าคนในโครงการมีปัญหาจะแก้ไขยังไง การแม้กระทั่งการจัดประชุมจะจัดประชุมแบบไหนนะครับก็จะได้เรียนรู้เรื่องของหลักบริหารโครงการนะครับโดยมุ่งให้เห็นว่านักรัฐประศาสนศาสตร์ยุคหลังทันสมัยเนี่ยนะครับหลังสมัยใหม่เนี่ยจะต้องมีความรู้ความเข้าใจ ในหลักการบริหารโครงการแบบนี้ ครับคนต้องการที่จะ คนมีสิทธิ์ ที่จะเรียกร้องกฎหมายใหม่ๆเพิ่มขึ้นอยู่เต็มไปหมดเลยอย่างนี้นะครับเราก็ต้องได้เรียนรู้หลักการบริหารโครงการนะครับสุดท้ายก็จะเป็นบทสรุป นะครับบทสรุปเนื้อหาทั้งหมดอาจารย์ก็จะขมวดสรุปให้เห็นนะครับเพื่อที่จะชี้ให้เห็นว่า การ แนวคิดแบบหลังทันสมัยนี่มันสำคัญกับนักรัฐประศาสนศาสตร์ยังไง นะครับนักรัฐประศาสนศาสตร์ในปัจจุบัน จำเป็นต้องมีความรู้ แบบองค์รวม นะครับ เข้าใจเรื่องเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมนะครับโดยเฉพาะนักรัฐประศาสนศาสตร์ที่จะเป็นนักวางแผนอย่างนี้นะครับบทที่เก้าก็จะสรุปให้เห็น นะครับซึ่งทั้งหมดเนี้ย อาจารย์ก็จะ วางวาง เนื้อหาแล้วก็ การเรียนการสอนไว้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขยับมานี่นิดหนึ่งนะครับ สัปดาห์หนึ่งนี่ก็จะสัปดาห์แรกพวกเราจะ ต้องมาเตรียมการกัน ครับการเรียนการสอนทั้งหมดมีฟังบรรยายนะครับมีลงพื้นที่ปฏิบัตินะครับเรียนผ่านระบบออนไลน์ที่อาจารย์จะเอาคลิปขึ้นแล้วพวกเราก็ทำใบงาน นะครับแล้วก็ส่ง ครับส่งทางออนไลน์นี่แหละนะครับแล้วก็ มีการฝึกเขียนโครงการลงพื้นที่ฝึกนะครับแล้วก็วิเคราะห์ ข้อมูลนะครับสัปดาห์แรกเราก็มาเตรียมกัน นะครับ ถ้าหากอยู่ในสถานการณ์ โควิด สิบเก้า นี้นะครับก็อาจจะต้อง เตรียมการจัดห้องให้ตาม กฎระเบียบแหละครับเว้นระยะห่างกันสักหน่อยนะครับแต่อาจารย์จะมาเตรียมความพร้อมแล้วก็ขอคุยกับพวกเรานะครับเช่น ขอที่อยู่อีเมลนะครับขอ ให้เราตั้งกลุ่มกันนะครับเพื่อที่จะเรียนออนไลน์ผ่านระบบออนไลน์กับอาจารย์นะครับแล้วจะเริ่มที่สัปดาห์ที่สองนะครับเนื่องจากว่าอาจารย์จะทำบทเรียนออนไลน์ไปแล้วแหละนะครับบททุกบทเลยนะครับในในเอกสาร ในตำราเล่มนี้นะครับอาจารย์ก็จะ ให้นักศึกษาเนี่ยได้ได้ได้ฟังนะครับสัปดาห์ที่สองก็จะได้ บรรยายออนไลน์นี่แหละครับนะครับในบทที่หนึ่งถึงบทที่สี่ นะครับแล้วก็พร้อมให้นักศึกษาได้ทำงานนะครับคำถามท้ายบท นะครับสัปดาห์ที่สามก็จะเป็นการเรียนออนไลน์เหมือนกันครับนะครับบทที่ห้า ถึงบทที่แปดนะครับซึ่ง การจัดการเรียนการสอนในสองในสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามนะครับก็จะมีระบบที่อาจารย์ใช้นะครับเช่นระบบ Zoom นะครับที่อาจารย์ใช้อยู่นะครับนักศึกษาก็ปรับตามนะครับก็มาเรียนออนไลน์กันนะพร้อมทั้งบทเรียนที่อาจารย์ลงไว้ในในระบบอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็มาเรียนแลกเปลี่ยนกันนะครับทีนี้พอสัปดาห์ที่สี่สัปดาห์ที่ห้าเนี่ยต้องฟัง บรรยายบรรยายรวมนะครับแต่จะใช้บรรยายผ่านระบบออนไลน์นะครับนะคืออาจารย์จะสรุปในบทที่เก้าให้เห็น นะครับสำคัญนะครับ จากนั้นมันจะเป็นเชิงปฏิบัติการนะครับเนื่องจากว่าที่อาจารย์บอกนะครับว่าเรียนรายวิชาการเขียนแผนเขียนโครงการเนี่ยมันต้องเก็บข้อมูลเป็นวิเคราะห์ข้อมูลเป็นเพื่อมาเขียน นะครับ ในช่วง สัปดาห์ที่หกสัปดาห์ที่เจ็ดเนี่ยอาจารย์จะแบ่งกลุ่มพวกเรานะครับ แล้วก็ลงไปค้นหาประเด็นที่อยากจะเขียนโครงการ คือต้องไปหาปัญหาก่อน นะครับไปหาปัญหาก่อนเช่นไปดูหมู่บ้านแล้วมีปัญหาเรื่องขยะนะครับไปดูแล้วมันมีปัญหาเรื่องแหล่งน้ำไปดูแล้วมันมีปัญหาเรื่องความยากจนไปดูแล้วมันมีปัญหาเรื่องสุขภาพเราก็เก็บประเด็นปัญหาเหล่านี้มานะครับเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนกันนะครับผ่านช่องทาง ออนไลน์นะครับแต่ละกลุ่มนะก็อาจารย์จะสื่อสารไปแต่ละกลุ่มนะครับเราจะแบ่งกลุ่มออกประมาณแปดกลุ่ม นะครับแปดกลุ่มนี้ก็อาจารย์ก็จะสื่อสาร นัดเวลากันนะครับว่ากลุ่มนี้ช่วงไหนเวลาไหนก็มาแลกเปลี่ยนกับอาจารย์ นะครับอาจารย์ก็จะส่งข้อมูลให้พวกเราก็แลกเปลี่ยนกับอาจารย์ผ่านระบบ Zoom นะครับหรือ ระบบ Skype นะครับที่อาจารย์ใช้อยู่นะครับ พวกเราก็ได้จะได้แลกเปลี่ยนกันเตรียมกันนะครับ ว่าทำไมถึงสนใจโครงการนี้ นะครับ เมื่อแบ่งกลุ่มแล้วนะครับแบ่งกลุ่มเพื่อค้นหาประเด็นแล้วนี้แต่ละกลุ่มก็ สรุปใส่คลิป ให้อาจารย์หน่อยมาสนทนากับอาจารย์เสร็จแล้วนะครับก็ลองสรุป ทำเป็นคลิปนะครับเสนอซิว่าทำไมถึงสนใจที่จะทำโครงการนี้มันสำคัญอย่างไรนะครับเป็นสัปดาห์ที่แปดสัปดาห์ที่เก้านะครับทุกคนก็ส่ง มาให้อาจารย์ได้ได้ดู นะครับจากนั้น ช่วงสัปดาห์ที่สิบ สิบเอ็ดนะครับการประเมินกลางภาคครั้งนี้อาจารย์จะประเมินจากการเขียนโครงการนะครับการหาประเด็นนะครับสรุปที่นักศึกษาลงไปนะครับแล้วก็ทำคลิปนำเสนอแต่ละกลุ่มนะครับก็จะเป็นการประเมินกลางภาคนะครับ หลังจากนั้น ช่วงสองสัปดาห์นะครับ อาจารย์จะให้ทุกคนเนี่ยลงไปเก็บข้อมูล การเก็บข้อมูลเนี่ยอาจจะมีเครื่องมือแตกต่างกันนะครับอาจจะเป็นแบบสอบถามหรือไปเก็บข้อมูลเพิ่มเติมให้เห็น ข้อมูลเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อมา backup โครงการที่จะเขียน นะครับจากนั้นสัปดาห์สิบสอง สิบสามเนี่ยทุกคนแต่ละกลุ่มก็ ลอง ทดลองนะครับคือเขียนเลยนะครับส่งเอกสารโครงการฉบับร่างนะฮะมาให้อาจารย์ได้วิพากษ์วิจารณ์ก็แต่ละกลุ่มนะครับตอนนั้นเรามาจัดห้องเรียนกัน นะครับแต่ละกลุ่มมาอาจารย์ก็จะวิจารณ์ให้เห็นเลยว่าจุดอ่อนของของ ทุกคนที่จะมาโครงการนี้ชื่อโครงการทำไมแบบนี้วัตถุประสงค์ทำไมไม่เชื่อมนะครับมันก็จะเชื่อม เนื้อหาที่เราเรียนกัน นะครับทำไมไม่ตรงตาม อาจารย์บอกว่าการเขียนวัตถุประสงค์เนี่ยไม่จำเป็นต้อง มากนะครับไม่ใช่ห้า หก เจ็ด แปดข้อแล้วก็ทำไม่ได้นะครับอาจจะสองข้อหรือสามข้อแต่วัตถุประสงค์มันแสดงให้เห็นว่าเราสามารถทำได้อะไรพวกนี้นะครับเราก็จะจะได้แลกเปลี่ยนกันนะครับสัปดาห์ที่สิบสอง สิบสาม สัปดาห์ที่สิบสี่ สิบห้าอาจารย์จะบรรยายให้ฟังอีกนะครับวิเคราะห์โครงการของพวกเรานี่แหละ แต่ละโครงการอาจารย์ก็จะ ชี้ให้เห็นจุดอ่อนจุดแข็ง เพื่อที่จะ ประเมินปลายภาคนะครับในการเขียนโครงการ อันนี้เป็นรายบุคคลครับทุกคนต้องเขียนโครงการส่งมาให้อาจารย์ดู นะครับ วันนี้ก็จะวัดกันแล้วแหละว่าใคร กึ๋นใครอยู่ระดับไหนนะครับการเขียนนะครับ ใครจะไปก๊อปปี้มาเพจวาง <laughs> หรือใครจะเป็นคนเขียนอาจารย์อ่านอาจารย์ก็จะรู้นะครับ อันนี้ก็โดยภาพรวมในการเรียนการสอนแบบผสมผสานนะครับที่ อาจารย์ได้เตรียมเพื่อที่จะให้นักศึกษาได้เรียนในเทอมนี้นะครับในสถานการณ์ ที่จะต้องมีการบริหารจัดการการเรียนการสอนนะครับที่ผสมผสานกันไปทั้งในห้องห้องเรียนห้องปฏิบัติการภาคสนามแล้วก็ห้องเรียนออนไลน์นะครับหวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากวิชานี้นะครับ แล้วพบกันใน บทที่หนึ่งในการบรรยายต่อไปครับ